ลุง
ประตูปีโรยห้า
ยี่ราคาสบาทเนาะ
ฮะ
อยู่ปีร้อยห้าบาทเนี่ย
กับเอากำไรเนาะ
ยางมันต้องมีผลกำไร
เออ
เมื่อตุ้มตุ้ม เสียแต่แค่เห็น
เออ
บาทก็ดอง
ชิดได้เสื้อแล้ว แย่งแย่งของน้องนนท์เลยนะตอนแรกว่าจะเอามา มาแลกกับน้องนนท์นะ ไอ้ไอ้ชิดเลย เอานี่แบบลวดลายมันเยอะไงมันก็เลยแพง อืม พอดีอ่ะชิดเปีย ทมซ้ำ
ทำมือเอานุ่นเจ๊เคย
หืม
ไม่เอานุ่นปีเจ๊เคย เงินทั้งโลกไอ้นาตัว
ทำงานอยู่ แล้วสั่งมาอีก สักสิบตัวพอ เปียเอานี่ตอกิสเกลเอาเลย โอ้นี่เบียดิ
เดี๋ยวมันวิ่ง รถนี้เลยเออ ตัวอันนี้เป็นโบนคือตึกจบแล้วรถเออ
ว่า
หวานเติมมาเลย
อันนี้ฝนตกแต่เช้าเลยนะดูครับ ตกทั้งวันเลยวันนี้ ทั้งวัน กินข้าวพี่ เขากินข้าวอยู่ไป เขาให้เรากินอยู่ <laughs> โน่นไป
ไม่ได้คือเป็นเอา
ไปไหนเมื่อคืนอ่ะ เมื่อคืนไปไหน
พี่น่าจะไม่ได้ไปแต่วันหน้าผมไปแน่
คืนลืมเก็บเกงเปียกเลยนอนนอนอยู่อ้าวฝนตกเลยออกมาโอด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 ตายแล้วออกไม่ได้เลยนอน เหยียบออกมาเลย
มองมาพี่นะพี่ได้เก่งมาก ฮะนึ่งปีกลับ
จริง จนตีสามฝนตก ตีสาม จริง
เต้เต้นู่นนู่นไม่เคยกี่รอบเลย
ฝนตกครับทำอะไรไม่ได้ครับ ฮะ โอ้ยอะไร
นู่นสี่คันเลย
<laughs>
จะลายน้อยๆรอยดี
วะ
เบลอยู่ตัวไปแล้ว
เบลนะ
สมเจจบเลย
เยอะบ้าโอ้ ปอดปอดปอด ตัวเราเอายางเลย น้ำเลยพี่เปิดน้ำไปทางไหนนี่
เปิดร่มผุด
เนี่ยน้ำจะออกทางไหนเนาะ
ก็ออกจะได้มันไหลลงสักไฟนั่น เนี่ยเนี่ยจะมาขุดนี่ เอาน้ำลงคุณจะแบบ ขุดลงทั้งคุณ แล้วมันเข้าไปสวมแคม
โอ้ขึ้นกินคนเดียวน่ะ
ทำอยู่
ขึ้นกินเดียวนี่
กินคนเดียวแล้วเนาะ <laughs> กินใครก็กิน เอ้า ไม่ไปบริจาคเลือดเขาเหรอ
ไอ้เจไปไหน
บริจาคเลือดอ่ะ
โอ้เลือดกว่าจะได้มาแต่ละหยดไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย บริจาคคนสี่จุดห้าเดี๋ยวจะเอาเลือดชั่วเราไปอีก
<laughs> อืม
ฮะ โอ้ยส้มปีเลย มันจะผ่าตัดในวันที่สิบสอง
ต้องเตรียมไว้
กางเกงใครวะเนี่ย เป็นลูก
กินเลยแล้ว
กินมากินวะ
ฮ่าฮ่าฮ่า อืม
เออเดี๋ยวเจือนี่ว่าง อันนู้น อันอันนู้นนั่งไฟตุ่มอันนี้เนี่ยทิ้งไว้เนี่ย
โอ้ ตีนควายอย่างนั้นนี่เลย
นั่นเขาใส่หม้อหนึ่งไว้เนี่ย
เดี๋ยวไม่ไม่ต้องรีบแล้วเวลามีเยอะแยะ
รีบ
โอ้บ่รีบสิได้กินยามได้
ต้มไม่เปื่อย <coughs>
กล้วยเด้อบ่เป็นงัว พี่จะว่า
อูใหญ่เนาะ
ใครถือออกมาเมื่อคืนนี้หรือเปล่าวะ
ไม่
อันนู้นอันนั้นแก้ว
มีตีมีตีนเนี่ย
เออน่ะแก้วเราไม่ค่อยค่อย
เออ
พี่นุสับเมื่อเช้าไม่เข้าอ่ะ
ต้องต้องต้องก่อก่อก่อไฟเตาถ่าน
อู้ ไม่เขา
มัวแต่ซับบ่เขาพี่สู้เอา
ล้นมาแล้ว
เอาก็ก่อเตาถ่าน
อันนั้นพี่สู้เอาสากตีมีดป้อง
จะไปตั้งต้มมาเตาแก๊สเพื่อ
อ๋อตั้งหม้อ
เตาถ่านจะเปื่อยเร็ว
แม่นเตาถ่านน่ะเปื่อยเร็ว
เออ
เอ้าปูนมาแล้วพี่นุ
ฮะ
ปูนมาจ้ะ เท่เลยบ่
เอ๊ะเลยนี่
โอ้
เฮ้ยรถบดไปไหนวะเนี่ยวันนี้
นอกเรื่องนอก
<laughs>
ฝั่งสามเดือนเรื่องนอก
ตอนแรกใส่ตรงไหนตรงตรงนี้ไงตึ๊บ รอบสองตึ๊บ อ้าวเป็นไรวะ
ออกมาเลยแล้วพี่ขนม
ไอ้รถเคนไม่มาเลยเห็นไหม
<laughs> ออกมาตีห้าออกมานี่ขับรถล้างนี่เลยโอ้
อันว่าไอ้พวกของจอดได้ไหนเจ็ด ไปอันนี้เนี่ยตักใส่ใส่รถดับเพลิงเลย ไป บอกให้เฮ็ดงานได้กี่กี่ขั้น บอกว่าปืนเสือดี เพื่อที่ย่างก่อนจะสามโมง จะใส่ก่อนเด้อที่เต็มอยู่ตรงนี้
เออ บริจาคเลือด
บริจาคเลือด
ไปอยู่
ใจหำก็ไปคนนี้
ไปเยอะอยู่
หลายคนเลย
เออเกือบหกคนอ่ะ
ได้อยู่งั้น
เต็มรถ ตอนแรกเอาผมไปอะผมว่าอู้เอาไปแล้วเลือดแบบนี้
เอาเลยปุ๊บด้วยมันเหมือนกัน
เขาเอาไปแทนในคลังเฉยๆปุ๊บอะไรก็ได้ เขาจะในคลังออกมาอีส้มแล้วก็จะเอาไอ้ของไอ้พวกนี้ไปแทนคลังไว้ ทหารใหม่ตั้งเยอะตั้งแยะคือไม่ทหารใหม่บริจาคมาเยอะแยะ